ถ้าจะให้พูดถึงความสำคัญของฝ่ายกฎหมายเนี่ยผมอยากจะให้ท่านลองนึกภาพถึง บ้านสมัยก่อนนะครับบ้านไม้ ใต้ถุนสูง ด้านล่างก็จะเป็นเสา4ต้น5ต้น6ต้นก็แล้วแต่ บ้านหลังเล็กหลังใหญ่นะครับ งานทางด้านกฎหมายก็เปรียบเสมือนเสา ต้นหนึ่ง ในบรรดาหลายๆต้นนะครับ ซึ่งถ้าเสา ไม่แข็งแรง บ้านก็อาจจะพังลงมาได้นะครับ ถึงแม้ว่าเสาต้นอื่นจะแข็งแรงแต่บ้านลักษณะอย่างนี้ ไม่แข็งแรงสักเสาหนึ่งก็มีโอกาสที่จะพังลงมาได้ น่าแปลกที่งานทางด้านกฎหมายจริงๆเป็นงานที่มีความสำคัญและก็มีความซับซ้อนนะครับแต่ หลายที่กลับเลือกที่จะมองข้าม และก็ใช้ บุคลากรทางด้านอื่นมาทำแทนผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายโดยตรงนะครับ ฝ่ายบัญชีมีคนทางด้านบัญชีทำโดยตรง ฝ่ายการตลาดฝ่ายการจัดซื้อจัดจ้างมีคนที่เชี่ยวชาญทางด้านนั้นทำโดยตรงทั้งนั้น แต่พองานด้านกฎหมาย กลับมีหลายที่ที่ไม่ได้ใช้ หรือไม่มีฝ่ายกฎหมายโดยเฉพาะ นะครับ ซึ่งมันส่งผลให้ รากฐานของธุรกิจเนี่ยมีความไม่มั่นคงได้นะครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไว้ใน วิดีโอที่แล้วนะครับวิดีโอที่1เนี่ยว่าผมเคยเจอธุรกิจ ที่พังเพียงเพราะไม่มีฝ่ายกฎหมายไม่มีที่ปรึกษากฎหมายเนี่ย เป็นจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ คือในวันที่มันไม่มีปัญหาเนี่ยโอเคธุรกิจมันก็ พอที่จะไปได้แหละ แต่ท่านเชื่อไหมครับว่าวันที่ธุรกิจมันมีปัญหาเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาอยู่แค่เรื่องเดียว มันจะมาหลายเรื่องเต็มไปหมด และเมื่อแก้ไม่ได้นะครับหรือแก้ไม่ทันเนี่ยก็พัง นั่นแหละฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยผมเคยไป ยึดทรัพย์นะครับของธุรกิจที่ มีฝ่ายกฎหมายดูแล จำนวนหนี้เนี่ย ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเยอะมากนะครับ แต่เขามีฝ่ายกฎหมายดูแล เขาก็สามารถผ่อนหนักเป็นเบาได้ในสถานการณ์นั้นๆแล้วก็สุดท้ายเขาก็จะผ่านช่วงเวลา ที่แย่ๆไปได้ด้วยดี วิดีโอที่2นี้เนี่ยผมจะมาบอกท่านครับว่า ถ้าท่านต้องการที่จะมีฝ่ายกฎหมายไว้ดูแลธุรกิจของท่านเนี่ยครับท่านต้องทำอย่างไร เพราะผมคิดว่าถ้าท่านดูผมมาจนถึงวิดีโอที่2นี้แล้วเนี่ยแสดงว่าท่านน่าจะ เห็นถึงความสำคัญของการมีฝ่ายกฎหมายหรือที่ปรึกษากฎหมายไว้ดูแลบ้างแล้ว นะครับ ฝ่ายกฎหมายหรือที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยครับมี อยู่ด้วยกันหลักๆ3รูปแบบนะครับ3แบบ แบบแรกก็คือฝ่ายกฎหมายหรือที่ปรึกษากฎหมายแบบใช้คนรู้จักกันแบบไม่ต้องจ้างนะครับ ซึ่ง ตามต่างจังหวัดเนี่ยครับก็น่าจะเห็นแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ ในกรุงเทพมหานครนะครับที่ผมเคยทำงานร่วมกับองค์กรธุรกิจมาเนี่ย ผมว่าผมไม่ค่อยจะเคย ได้เห็นแล้วนะครับหลังๆหรือไม่เห็นเลยดีกว่านะครับอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าการใช้ที่ปรึกษากฎหมายเป็นคนรู้จักโดยที่ไม่จ้างแล้วก็ไม่มีสัญญาผูกพันต่อกันเนี่ย มันแทบจะไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าท่านจะปรึกษาเขาได้แค่ไหน ปัญหา ลึกแค่ไหนที่เขาจะสามารถให้คำตอบท่านได้ ท่านจะโทรหาเขาได้วันละกี่ครั้งโทร ด่วนได้ไหม ถ้าโทรแล้วไม่รับท่านต้องทำยังไงมันไม่มีอะไรการันตีได้นะครับ ต่อให้สนิท กันจริงๆแค่ไหนเนี่ยมันก็จะพูดยากครับเพราะว่า มันไม่ได้มีสัญญาต่อกันไม่ได้มี ผูกพันกันในเรื่อง ตัวเลขว่าจ้างนะครับถ้าพูดกันตรงๆหรือต่อให้เป็นการจ้างก็ตามนะครับการจ้างคนสนิทหรือคนที่รู้จัก กัน ในระดับที่ค่อนข้างสนิทกันนะครับ ผมก็ยังคิดว่ามันยังไม่ใช่เรื่องที่ดีที่สุดสำหรับ ตัวงานนะในปัจจุบันนะครับ โอเคแล้วครับข้อดีมันก็คือท่านจะสามารถ คุยกับเขาได้ทุกเรื่องนะครับ แต่ถ้าเขาทำงานช้านะครับทำงานติดขัดเนี่ยท่านจะกล้าตำหนิเขาไหม ถ้าเขาทำงานไม่ดีพอ ท่านกล้ายกเลิกสัญญาเขาหรือเปล่า หรือถ้าท่านกล้าก็โอเคครับใช้แบบนี้ได้นะครับแต่ถ้าท่านคิดว่าไม่ ลองดูแบบที่2นะครับ แบบที่2ก็คือการจ้างบริษัทกฎหมาย บริษัททนายความหรือจ้างที่ปรึกษา ผู้เชี่ยวชาญ คนนอกมาดูแลนะครับ แบบนี้ท่านจะได้เนื้องานที่เต็มที่กว่าแบบที่แล้วหรือเปล่าเนี่ยผมว่าท่านน่าจะรู้ดีนะครับ ฝ่ายกฎหมายในลักษณะนี้เนี่ยท่านเต็มที่กับเขาได้แน่นอนนะครับไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวนะครับเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เขาเป็นมืออาชีพเต็มตัวนะครับมีสัญญาจ้างกำหนดหน้าที่ต่างๆไว้โดยเฉพาะนะครับใน โลกแห่งธุรกิจปัจจุบันเนี่ยผมว่ายังไงก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่างานแต่ละงานเนี่ยด่วนมันต้องการความชัดเจนในการตอบคำถามในการปรึกษาทุกอย่างนะครับปัญหา ถ้าเกิดมันไม่ทันเวลาเนี่ยมันอาจจะเสียหายเยอะกว่าที่ท่านคาดการไว้ก็ได้นะครับ ที่นี่มาถึงแบบที่3นะครับแบบที่3ก็คือการจ้างพนักงานกฎหมาย ในลักษณะของการเป็นพนักงานประจำนะครับก็ให้เงินเดือนให้สวัสดิการตามกฎหมายแรงงาน ครบถ้วนนะครับ แบบนี้เนี่ยถ้าธุรกิจของท่านเนี่ยมีงานทางด้านกฎหมายเยอะนะครับทุกวันนะครับ หรือค่อนข้างจะไปทุกวันแล้วกันนะครับ แบบนี้เหมาะนะครับแบบนี้เหมาะ ท่านสามารถที่จะได้งานที่คล่องตัวไหลลื่นนะครับเพราะว่าเขาอยู่กับท่านทุกวัน แต่ข้อเสียก็มีครับ ข้อเสียก็คือในเรทราคาค่าจ้างเท่ากันนะครับ ท่านมักจะได้พนักงานฝ่ายกฎหมายแบบนี้นะครับใน ประสบการณ์ที่น้อยกว่าแบบอื่นๆยกตัวอย่างดีกว่านะครับจะได้เห็นภาพ สมมุติว่าท่านมีงบประมาณในการจ้างฝ่ายกฎหมาย เดือนละ 20,000 บาท ถ้าท่านจ้างพนักงานฝ่ายกฎหมายแบบพนักงานประจำเนี่ยครับ 20,000 บาทนี้ท่านน่าจะได้ประสบการณ์อยู่ที่สักไม่น่าจะเกิน5ปี นะครับ แต่ถ้าท่านเอา 20,000 ไปจ้างที่ปรึกษากฎหมายข้างนอกหรือบริษัทกฎหมาย ให้เขามาดูแลเนี่ย 20,000 ผมว่าน่าจะได้ไม่ต่ำ ประสบการณ์ไม่น่าจะต่ำกว่า 8-10 ปีหรือมากกว่านั้น และนอกจากจะได้ประสบการณ์ที่สูงกว่าแล้วเนี่ยครับท่านก็จะได้ ระบบทีมมาด้วย ท่านจะไม่ได้มาคนเดียวท่านจะได้มาทั้งทีมท่านจะได้ระบบการทำงานมาด้วยนะครับท่านลองคิดดูครับว่า ธุรกิจของท่านเหมาะสมกับแบบไหน นะครับทีนี้มาถึงเรื่องตัวเลขกันเอาว่าถ้าท่านอยากใช้บริการของผมเลยแล้วกันนะครับท่านต้องใช้งบประมาณ เท่าไหร่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันขึ้นอยู่กับงาน ทางด้านกฎหมายของธุรกิจของท่านเป็นหลักนะครับงานมาก ก็ใช้งบมากงานน้อยก็ใช้งบน้อยตามสัดส่วนกันไปนะครับ อย่างถ้าธุรกิจของท่านเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายอยู่บ้างนะครับไม่ถึงกับมาก แต่ก็มีมาให้กวนใจอยู่เรื่อยๆนะครับ ท่านอาจจะใช้ให้ผมแค่เข้าไปประชุมกับท่านเดือนละครั้งนะครับ เพื่อปรึกษาปัญหาต่างๆตอบคำถามต่างๆในที่ประชุม นะครับแล้วก็ จ่ายค่าจ้างเป็นเบี้ยประชุม ในแต่ละเดือนกันไปนะครับในระหว่างเดือนนั้นท่านก็ยังโทรหาผมได้ตลอดนะครับ เบี้ยประชุมเนี่ยก็อาจจะประมาณสักไม่เกิน 5,000 นะครับ 3-5,000 ประมาณอย่างนี้แต่ว่าอย่างที่บอกครับก็ต้องแล้วแต่เนื้องานของแต่ละที่ปริมาณงานของแต่ละที่ว่าจะมีมากมีน้อยซึ่งก่อนที่ เราจะเริ่มงานกันเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องคุยในรายละเอียดตรงนี้กันก่อนนะครับ ทางงานเพิ่มขึ้นไปอีกก็เพิ่มขึ้นไปตามสัดส่วน คร่าวๆเป็นประมาณนี้นะครับ ในช่วงแรกที่ผมเข้าไปทำสัญญาไปทำเป็นที่ปรึกษากับท่านเนี่ย เราอาจจะทำสัญญากันระยะสั้นสัก 3 เดือน 6 เดือน คล้ายกับการทดลองงานก็ได้นะครับ ถ้าพอใจก็อาจจะทำเป็นปีต่อปี ถ้าไม่พอใจก็ยกเลิกสัญญาไม่ต่อสัญญาแค่นั้นนะครับ แล้วก็จะยังมีอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบแพ็กเกจดูแล ทางด้านกฎหมายเป็นครั้งเดียวนะครับ เช่นบริษัทของท่านถ้าท่านเห็นว่า รู้สึกว่าปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่ามีปัญหาเยอะเหลือเกิน หนี้ค้างชำระเยอะเหลือเกิน หนังสือทางราชการมาเยอะเหลือเกินไม่รู้จะตอบยังไง ความเข้าใจทางด้านกฎหมายของพนักงานก็ ค่อนข้างต่ำ อย่างนี้เนี่ยใช้บริการแบบนี้ ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ท่านก็ให้ผมพาทีมงานเข้าไป อาจจะกำหนดระยะเวลาสักเดือน 2 เดือน 3 เดือนแล้วแต่ความยากง่ายของแต่ละเคสแต่ละที่นะครับ ผมก็จะเข้าไปดูตั้งแต่ ทุกสิ่งที่ท่านให้ดูนะครับ เช่น สมมุติหนี้มีสัก 50 หนี้ 100 หนี้ ผมก็จะเอาทั้งหมดมาไล่ดูรายละเอียดแล้วก็สรุป แต่ละหนี้ว่ามันควรจะทำยังไงต่อรายนี้ ฟ้องคดีรายนี้คุยต่อรายนี้ให้เข้าไปทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือ เอกสารบางอย่างที่อาจจะมีผลทางกฎหมายเนี่ย ถ้าผมเห็นแล้วว่า มันดูจะไม่ค่อย เป็นไปตามกฎหมายเท่าไหร่ ผมก็จะแก้ให้ หรือถ้ามันดูเสียเปรียบ ผมก็จะบอกท่านว่าอันนี้แก้ อันนี้ปรับเปลี่ยน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราก็จะคุยกันในรายละเอียดก่อนที่จะทำสัญญาทุกครั้งนะครับ เรทในการ ทำแพ็กเกจอย่างนี้นะครับ ก็ตกอยู่ที่ ครั้งละ 10,000 ถึง 30,000 นะครับ แล้วแต่ ปริมาณความยากง่ายเหมือนเดิมนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกทุกครั้ง ก่อนที่เราจะทำสัญญากันว่าให้ทำอะไรก็ตาม ผมจะคุยกับท่านให้เคลียร์ก่อนที่จะเริ่มทำนะครับ เรทคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับเรทคร่าวๆมันก็อยู่จะ ประมาณนี้แหละครับไม่มากไม่น้อยกว่านี้เยอะนะครับ ซึ่งถ้าท่านสนใจนะครับหรือว่าอาจจะยังไม่สนใจตอนนี้อยากจะคุยกับผม เรื่องรายละเอียดให้มากกว่านี้ ได้ครับนัดผมมาได้เลยผมพร้อมที่จะเข้าไปแนะนำให้คำปรึกษา ท่านต่อหน้าก็ได้หรือว่าจะออนไลน์ก็ได้ทั้งหมดนะครับผมพร้อมที่จะ ไปหาท่าน ไปเจอท่านนะครับซึ่ง ในการพบกันครั้งแรกเนี่ยผม เรียนตรงนี้เลยว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมมองว่าการ พบกันการรู้จักกันในครั้งแรกเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมิตรภาพและความจริงใจ นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีค่าใช้จ่าย หลังจากนั้นเนี่ยจะได้ร่วมงานกันหรือไม่อย่างไรเนี่ยให้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ